ตำข้าวใส่อีก มาเลือกตั้งพี่น้อง
ลุงป้าน้าค่ะ
นกสวัสดีสุผู้สุคนเด้อจ้า นกกลับมาบ้านแล้ว นกกายขอบคุณทุกกำลังใจทุกๆ ท่านเด้อจ้า บ่ว่าสิทางใกล้ทางไกลในประเทศหรือในนอกประเทศจ้า หลานน้อยมาเล่นนำพี่น้อง ลูกน้องสาว เขามาแต่บ้านย่า เขาได้บักม่วงมาฝากป้า นกสิบ่ายข้าวกินบักม่วงน้อย บักม่วงน้อย สิบ่ายข้าวเหนียวกิน หลานสาวมาเป็นกำลังใจพี่น้อง เบิ่ง นกสิพากินข้าวบ่ายบักม่วง เนียนเอาในมันออกกันเด้อพี่น้อง โอ้ย เสียดายเด้ โอ้ย บุยว่ะ
ถ้าบ่บอกสิ
เอาข้าวเหนียวใส่เด้อพี่น้องอันนี้
ถ้าบ่บอกสิ นี่กิน
เอาข้าวเหนียวใส่ เนียนเนียนพี่น้อง บักม่วงน้อยเด้อพี่น้อง ยังเฮ็ดได้แบบนี้ มุมมะเนี่ย
บางหน่วยมันก็ขม บางหน่วย
แซ่บ เห็นบ่
บางหน่วยก็ขม
เนียนเนียนพี่น้อง น้ำบักม่วงมันอยู่ไหน แซ่บ ถ่ายพอได้คลิปลงพี่น้อง <laughs> มาบ้านเฮ็ดแต่เวียกบ่มีเวลาถ่ายคลิป แซ่บ น้ำนวลมันก็หลายๆ เด้อพี่น้อง แซ่บคัก เอาอีกหน่วยพี่น้อง นี่เนียนเนียนเอาในมันออก ข้าวบ่ายบักม่วงแต่เช้าเลย ข้าวเหนียว แซ่บเด้อ อีสานบักของอีสานบ้านเฮานี่ อีกหน่วยพี่น้อง <laughs> เล็บก็บ่งามเด้อพี่น้อง นกผสมปูน มือแหล่มือดำเมิด มาบ้านก็บ่อยู่ซื่อเด้ เฮ็ดงานปูนก็เป็นเด้ข่อย เนียนเอาในออกอีก ขออนุญาตเด้อจ้ะ น่าเกลียด ขอโทษเด้อจ้ะ <laughs> ผู้กินบ่เป็น แซ่บ ทำข้าวใส่อีก นี่แหละจ้า กินบักม่วงน้อย กินมาแต่สมัยเป็นเด็กน้อยล่ะจ้า บ้านนอก บักม่วงน้อยบ่ายข้าวเหนียว เนียนเนียนให้น้ำมันเข้าพี่น้อง แล้วก็โมม <laughs> แค่นี้แหละพี่น้อง นกเล่นคลิปลงซื่อๆ ฝากชมฝากติดตามให้นกแหน่เด้อจ้า เป็นคนบ้าๆ บอๆ อารมณ์ดีหน่อยเด้อพี่น้อง อย่าซ่าผู้ขาเด้อจ้า <laughs> อยู่ผู้เดียวหลายๆ มักเสียงเพลง มักม่วน มักตลกเด้ข่อย <laughs> นกไปก่อนจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า บาย เลิฟเลิฟ <laughs>